นิยายเสียง เรื่อง หงส์สีชาด ภาคหนึ่ง เล่มสอง บทที่ยี่สิบ คืนบวงสรวงของซื่อเยี่ยนผ่านไปอย่างไม่เป็นที่น่าพอใจเท่าไหร่นัก บ่าวข้างกายที่เคยปรนนิบัติล้วนไม่อยู่ดูแล ไม่ว่าจะจีรั่วหรือผู้อื่น นางต่างหาไม่พบ ถามผู้ใดก็บอกว่านับแต่ความวุ่นวายในลานกระโจม ก็ไม่มีใครพบเห็นอีก นี่ไม่ใช่ว่า แม้จะไม่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น แต่องค์หญิงใหญ่หาได้ไม่รู้ความ นางเห็นมารดาอยู่เบื้องหลังเหตุการณ์นองเลือดหลายครั้งในวังหลวง ดังนั้นต่อให้จะแสร้งทำเป็นไม่รู้ ก็ใช่ว่านางจะไม่เข้าใจ บ่าวรับใช้ของนางคงไม่มีชีวิตอยู่แล้ว กับบ่าวรับใช้ไม่กี่คน ซื่อเยี่ยนไม่ได้ใส่ใจ แค่หงุดหงิดเล็กน้อยที่ยามนี้ต้องมาแต่งผมด้วยตนเองเท่านั้น อีกเพียงหนึ่งก้านธูปก็จะถึงเวลาเทพพยากรณ์ทำนายชะตาแล้ว หลังทำนายชะตาเมืองเสร็จสิ้น ผู้เข้าร่วมสามารถร้องขอให้ทำนายชะตาตน โดยเตรียมกระดูกสัตว์ไปให้พวกเขาส่งสารร้องขอทวยเทพ เพื่อสอบถามว่าชะตาในปีนี้จะเป็นเช่นไร ซื่อเยี่ยนรอการพยากรณ์ในทุกปี นางมักได้รับคำพยากรณ์เชิดชูตน ผู้อื่นได้เห็นยิ่งชมชอบ ล้วนแต่ยกยอว่าเพราะทวยเทพยกย่องนาง เมื่อได้ทราบว่าโหรซึ่งเคยเป็นผู้ออกคำทำนายให้เป็นคนโป้ปด นางก็ได้แต่สับสน หลายคนว่ากล่าวเขา ทว่าซื่อเยี่ยนที่ได้รับคำเชิดชูมาตลอดไม่ได้รู้สึกแค้นเคืองแต่อย่างใด องค์หญิงใหญ่ชอบช่วงเวลาที่เทพพยากรณ์ถอดความชะตาของตน นางมักให้พวกเขาอ่านออกเพื่อพิสูจน์ว่าดวงชะตาของนางเหมาะสมกว่าผู้ใดในแคว้น ขณะที่บางผู้ซึ่งมีชะตาย่ำแย่มักหลบซ่อน ทำเพียงนำบันทึกไม้ไผ่กลับไปอ่านในที่ลับตาเท่านั้น ทว่าปีนี้ทุกสิ่งเปลี่ยนแปลง ซื่อเซียงกลับคว้าเอาชะตาซึ่งควรจะเป็นของนางไป เดิมเมื่อพูดถึงการพยากรณ์ คนมักนึกถึงชะตาอันสูงส่งขององค์หญิงใหญ่ ทว่าเวลานี้พวกเขากลับพูดถึงการท้าทายของพยากรณ์ขององค์หญิงห้า หนึ่งผู้มีเพียงคำทำนายอันสูงส่ง หากอีกผู้กลับเป็นผู้ทำนายชะตาของพิธีบวงสรวง พินิจธรรมชาติได้อย่างถูกต้อง แค่น้ำหนักก็แตกต่างแล้ว ผู้ใดเล่าจะยังให้ความสนใจกับองค์หญิงใหญ่ได้อีก ความโดดเด่นขององค์หญิงห้าในยามนี้ ซื่อเยี่ยนไม่สามารถแตะต้อง ดังนั้นผู้ที่นางจะสามารถเหนือกว่าได้จึงเหลือเพียงซื่อหง ซื่อเยี่ยนชมชอบความเหนือกว่า ตั้งแต่เล็ก การเป็นองค์หญิงองค์โตทำให้นางอยู่สูงกว่าผู้อื่น ดังนั้นเมื่อซื่อเซียงคว้าเอาตำแหน่งโดดเด่นที่นางมักจะเป็นผู้ครอบครองอยู่เสมอไป จึงรู้สึกไม่ยินยอม แต่กับการพยากรณ์เช่นนี้ซื่อเยี่ยนจะทำสิ่งใดได้ นางไร้ความสามารถในเชิงอักษร หากวัดกันที่การร่ายรำและดีดฉิน นางย่อมไม่ยินยอมแต่โดยง่าย แม้ว่าจะไม่ค่อยท้าทายเท่าไรในการเอาชนะซื่อหง แต่อย่างไรก็ต้องแสดงให้ผู้อื่นชมว่านางไม่ได้ตกต่ำตามสกุลซ่ง ยังมีน้องสามอีกคนที่นางต้องข้ามผ่าน เอ๊ะ ข้าบอกให้สางเบาๆไม่เข้าใจหรือ เด็กสาวตวาดเมื่อบ่าวที่ให้ทหารหน้ากระโจมไปเรียกมารับใช้สางผมให้ไม่ได้ดังใจ ซื่อเยี่ยนเคยชินกับข้ารับใช้ที่ได้รับการอบรมจากตำหนักของพระชายาซ่ง ดังนั้นบ่าวที่จับงานหยิบโยงอื่นในวังจึงยากจะถูกใจนาง แท้จริงแล้วบ่าวสาวไม่ได้ลงน้ำหนักมือแรงเลย หวีกระดูกที่ใช้แม้ไม่ใช่หวีชั้นดีเช่นหวีงาช้างหรือหวีหยก หากไม่นับว่าเลวร้าย เป็นซื่อเยี่ยนที่ขยับตัวหยุกหยิกด้วยใจคิดแต่เรื่องอื่น ศีรษะนางหันไปทางนั้นทีทางนี้ที จนเส้นผมสะบัดพันกัน กล่าวว่าเป็นความผิดนางทั้งนั้น แต่ซื่อเยี่ยนหาได้สนใจไม่ หม่อมฉันผิดไปแล้วเพคะ องค์หญิงได้โปรดอภัยด้วย เมื่อพิจดูร่างบ่าวที่สั่นกลัว องค์หญิงใหญ่ก็ได้แต่ไล่ให้อีกฝ่ายจากไปด้วยรำคาญตานัก จากนั้นนางจึงเริ่มสางผมด้วยตัวเอง เป็นเวลาครึ่งก้านธูปที่ซื่อเยี่ยนวุ่นวายอยู่กับเส้นผมของตน แค่จะหวีให้เรียบเท่ากันนางยังไม่สามารถ ประสาอะไรกับการเกล้าผมปักปิ่นเล่า พี่ใหญ่ ผู้ตลบผ้าหน้ากระโจมเข้ามาคือซื่อหง ซึ่งยามนี้แต่งกายเรียบร้อยแล้ว องค์หญิงสี่สวมอาภรณ์พิธีกรรมสีดำ ทว่าทรงผมวันนี้กลับเกล้าขึ้นอย่างง่ายๆ และปักปิ่นหยกสีเขียวเหลืองลายปลา น้องสี่มาพอดีเลย ซื่อเยี่ยนดีใจยิ่งนักเมื่อเห็นผู้มาใหม่ นางจึงปั้นรอยยิ้มอ่อนหวาน ลุกขึ้นก้าวไปดึงอีกฝ่ายเข้ามาในกระโจมแล้วเริ่มฉอเลาะ เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าพี่อยู่ที่นี่ หงเอ๋อเห็นว่าพี่ใหญ่ไม่ได้กลับกระโจมเพคะ เลยออกตามหา ทราบมาว่าบริเวณนี้เป็นกระโจมของสกุลซ่ง จึงคิดว่าพี่ใหญ่น่าจะอยู่ที่นี่ ยามซื่อหงกล่าวถึงสกุลซ่ง ดวงตาของซื่อเยี่ยนดำมืด แต่เมื่ออีกฝ่ายมองกลับมา นางก็แซงกลบเกลื่อนด้วยการยื่นหวีให้กับน้องสาว น้องสี่ยังคงละเอียดละออเช่นเคย คงมีแต่เจ้าเท่านั้นที่จะหาพี่เจอ ซื่อเยี่ยนยังคงเอาใจอีกฝ่าย ตอนนั้นเองที่ซื่อหงเห็นว่าทรงผมของพี่สาวยังไม่เรียบร้อย นางจึงขันอาสา พี่ใหญ่ยังเตรียมตัวไม่เสร็จใช่หรือไม่ ให้หงเอ๋อช่วยนะเพคะ ดีเหลือเกินที่มีน้องสาวอย่างเจ้า บ่าวที่เอามาไม่รู้หายไปไหนกันหมด บ่าวที่เสด็จพ่อนำมาก็ใช้ไม่ได้เลยสักคน พี่กำลังคิดอยู่เลยว่าจะทำอย่างไรดีหากไปไม่ทันพิธีการ ไม่ต้องห่วงเพคะพี่ใหญ่ หงเอ๋อสางผมให้เสด็จแม่สี่บ่อยครั้ง ต้องช่วยพี่ใหญ่ได้แน่ๆ ขอบใจน้องสี่มาก เจ้าเป็นน้องสาวที่ดีจริงๆ ซื่อหงมีความสามารถอย่างที่นางกล่าวอ้าง ซื่อเยี่ยนรับรู้ว่าอีกฝ่ายตั้งใจสางผมให้นางอย่างยิ่ง เพียงไม่นานเส้นผมที่เคยพันกันเพราะน้ำมันและเหงื่อจากการเดินทางเมื่อวานก็คลายตัว น้องสี่ผู้นี้ไม่เลวเลยจริงๆ หากต้องหาบ่าวใหม่อาจจะต้องให้ไปเรียนรู้จากน้องสาวผู้นี้ก่อนกระมัง พี่ใหญ่เลือกปิ่นไว้หรือยังเพคะ เวลามีไม่มาก น้องน่าจะเกล้ามวยได้เพียงง่ายๆ อาจไม่งามพอสำหรับพี่ใหญ่ แต่หงเอ๋อจะพยายาม ใช้ปิ่นดอกมู่ตาลตรงนั้นก็ได้ ซื่อเยี่ยนเพียงรับคำส่งๆ นางไม่ได้ใส่ใจว่าอีกฝ่ายจะเกล้าผมทรงใดให้กับตน แค่ให้นางสามารถเข้าร่วมพิธีวันนี้ ถือว่าใช้ได้แล้ว ซื่อหงที่กำลังเลือกปิ่นจากหีบเล็กของพี่สาวรู้สึกเพลิดเพลินนัก นางชื่นชอบการช่วยเหลือผู้อื่น โดยเฉพาะซื่อเยี่ยน พี่ใหญ่ในสายตานางเป็นสตรีที่สมบูรณ์พร้อม ไม่ว่ากระทำสิ่งใดก็งดงามไปหมด กระทั่งใบหน้าของพี่ใหญ่ผู้นี้ยังถือได้ว่างดงามกว่าสตรีใดในวัยเดียวกัน ระหว่างนั้นเด็กสาวก็สาละวนอยู่กับการใช้หวีดึงเส้นผมของพี่สาวรวบเข้าหากัน ทว่าบางครั้ง ปลายแหลมของหวีก็เกี่ยวติดผ้าคลุมหน้าของซื่อเยี่ยน จนซื่อหงรู้สึกรำคาญเล็กน้อย พี่ใหญ่ถอดผ้าคลุมหน้าออกก่อนดีหรือไม่เพคะ เช่นนี้อาจจะทำให้มวยผมที่เกล้าขึ้นดูไม่เรียบร้อยเท่าไหร่ ไม่ได้นะ ซื่อเยี่ยนไม่ได้ปฏิเสธเพียงเท่านั้น นางยังสะบัดตีมือของน้องสาวที่แตะลงบนผ้าคลุมด้วย ซื่อหงสะดุ้งตกใจ องค์หญิงใหญ่เองก็ตะลึง นางไม่สามารถให้ผู้ใดเห็นใบหน้ายามนี้ ต่อให้เป็นน้องสาวก็ตาม ขนาดคนสกุลซ่งยังไม่จริงใจต่อนาง แล้วน้องสาวผู้มีสายเลือดสกุลถูผู้นี้ จะเชื่อถือได้หรือ การที่ซื่อเยี่ยนตัดสินใจเข้าร่วมขบวนบวงสรวงในครั้งนี้ ทั้งที่รูปโฉมของนางยังไม่ได้รับการรักษามีสองสาเหตุ แรกเริ่มนางต้องการย่ำเหยียบซื่อเซียงที่ท้าทายหอพยากรณ์ ทว่าภายหลังเมื่อคำที่กล่าวออกย้อนกลับมาพันรัดตัว นางจึงต้องการมอบความทรมานให้กับน้องห้าผู้นี้ เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายกล้าก้าวมาเทียบชั้นตน แต่ทุกอย่างกลับผิดพลาดไปทั้งหมด ซื่อเยี่ยนยิ่งกังวลว่าผู้อื่นจะสงสัยว่านางป่วยเป็นอะไร แต่ต่อหน้าผู้ใดจะกล่าวออกเล่า การที่องค์หญิงผู้หนึ่งเข้าร่วมงานบวงสรวงทวยเทพ ทั้งที่อาการบาดเจ็บยังไม่หายดี นับว่าเป็นความใส่ใจของราชนิกูล เมื่ออยู่ต่อหน้าผู้คนล้วนไม่ต่าง แต่หากให้พวกเขาได้เห็นใบหน้าภายใต้ผ้าคลุมของนาง ซื่อเยี่ยนเกรงว่าถ้อยคำชื่นชมจะกลับกลายเป็นน้ำครำที่สาดใส่ บาดแผลนี้หากไม่ได้รับการรักษา ซื่อเยี่ยนย่อมไม่ยินดีเผยโฉมให้ผู้อื่นได้ยล ซื่อหงเห็นท่าทางแปลกไปของพี่สาว จึงไม่กล้าซักไซ้อีก นางรวบผมอีกฝ่ายเงียบๆจนเสร็จ เสร็จแล้วเพคะ พี่ใหญ่ลองชมดูว่างามหรือไม่ น้ำในอ่างสำริดสะท้อนภาพดรุณีนางหนึ่งที่สวมผ้าสีดำปิดบังใบหน้า ยามนี้จากเส้นผมไร้ระเบียบกลับกลายเป็นมวยครึ่งหัว ปักปิ่นหยกหนึ่งชิ้น ดูเรียบง่าย ทว่าสูงศักดิ์ ซื่อเยี่ยนยกยิ้มอย่างพอใจ การมีน้องสาวที่ไม่ทราบความก็ดีเช่นนี้ งดงามยิ่ง ขอบใจน้องสี่มาก เมื่อใช้งานอีกฝ่ายแล้วเสร็จ ซื่อเยี่ยนค่อยนึกว่าผู้อื่นมาหาตนอาจเพราะมีเรื่องสนทนา ว่าแต่น้องสี่ตามหาพี่มีเรื่องอันใดหรือ พี่น้องครอบครัวอื่นน่าจะไปมาหาสู่กันเป็นเรื่องปกติ แต่ไม่ใช่กับเชื้อพระวงศ์แห่งราชวงศ์เซี่ย ซื่อเยี่ยนยังไม่ค่อยได้พบหน้าซื่อเจี๋ยซึ่งเป็นน้องชายร่วมมารดาด้วยซ้ำ นับประสาอะไรกับบุตรธิดาของเสด็จพ่อที่เกิดจากพระชายาผู้อื่น ความสัมพันธ์ของนางกับซื่อหงผู้นี้ก็ไม่ต่าง เพียงอีกฝ่ายมีอายุใกล้เคียงเท่านั้น จึงพอจะสนทนากันได้ แต่หากนานไปนางก็เริ่มเบื่อหน่าย ซื่อเยี่ยนชมชอบการเป็นฝ่ายสนทนาให้ผู้อื่นได้ฟัง ด้วยฐานะของนางจึงทราบเรื่องมากมายที่ผู้อื่นไม่รู้ ยิ่งมีบิดาเป็นจักรพรรดิ นางยิ่งได้รับหลายสิ่งที่คุณหนูทั่วไปไม่สามารถหา นางมักรู้สึกว่าตนเหนือกว่าผู้อื่น รู้มากกว่าผู้อื่น กระทั่งได้เหยียบผู้อื่นให้จมดิน การมีแต่ผู้สรรเสริญเยินยอนั้นดีนัก และดียิ่งหากอีกฝ่ายคือผู้ที่นางไม่ชอบใจ การหลอกล่อให้ศัตรูมารับใช้ นั่นไม่ใช่สิ่งที่สนุกสนานยิ่งนักหรือ อ้อ ข้ามีของมาให้พี่ใหญ่ดูเพคะ เมื่ออีกฝ่ายกล่าวเตือน ซื่อหงจึงนึกขึ้นได้ว่านางตามหาซื่อเยี่ยนเพราะสิ่งใด เด็กสาวยกมือหนึ่งทุบลงบนฝ่ามืออีกฝั่ง แสดงออกชัดว่าตนเกือบลืมไปสิ้นว่านำสิ่งใดมาด้วย น่าแปลกยิ่ง เหตุใดนางจึงลืมเป้าหมายเดิมไปได้เล่า ของอะไรหรือ ซื่อเยี่ยนไม่ได้รู้สึกตื่นเต้นเท่าไร สิ่งที่ซื่อหงมี นางจะไม่เคยพบได้หรือ ฐานะขององค์หญิงใหญ่กับองค์หญิงสี่ต่างกันเพียงใด ใต้หล้าต่างทราบ ความมั่งคั่งของสกุลซ่งกับสกุลถูยิ่งไม่อาจเทียบเคียง สักครู่นะเพคะ ของอยู่กับบ่าวที่หน้ากระโจม น้องขอไปเอาก่อน หงเอ๋อคิดว่าพี่ใหญ่ต้องตกใจแน่ๆหากรู้ว่าเป็นสิ่งใด ร่างเล็กของผู้พูดผลุบหายไปอย่างที่บอก ก่อนจะกลับเข้ามาอีกครั้งพร้อมลังไม้ใบเขื่อง เมื่อมองดูลังไม้เบื้องหน้า ซื่อเยี่ยนกลับรู้สึกขัดตานัก ทั้งที่เป็นลังไม้ที่ตีขึ้นอย่างหยาบๆทั่วไป แต่เหตุใดนางจึงรู้สึกว่าลังใบนี้ คล้ายกับลังใส่บันทึกเลือดที่ซางขงเจียแย่งชิงนางไปเหลือเกิน คิดพลางจิกเล็บลงบนฝ่ามือ ร่องรอยความเสียหายจากเหตุการณ์ครั้งนั้น อย่างไรซื่อเยี่ยนก็ไม่อาจวาง แต่ยามนี้ใบหน้าของนางยังมีรอยแผล ทำให้ไม่สามารถออกจากตำหนักได้นานนัก มารดาประกาศตามหาหมอฝีมือดีทั่วแคว้น ทว่าทุกผู้ที่เดินทางมาต่างส่ายหน้า ว่ารอยแผลบนใบหน้าของนาง ไม่สามารถรักษา ได้ยินเช่นนั้นเด็กสาวก็ได้แต่โกรธเกรี้ยว เมื่อต้องมาอยู่ภายใต้การดูแลของพระชายาถู อีกฝ่ายยิ่งไม่ใส่ใจ ซื่อเยี่ยนจึงร้อนรนนัก หมอที่หามาแต่ละผู้ต่างกล่าวว่ารอยแผลนี้ ยิ่งทิ้งไว้นานยิ่งไม่อาจรักษา นางจึงหวังว่าการพยากรณ์คราวนี้จะช่วยให้ตามหาผู้สามารถรักษาใบหน้าของตนได้ ตกลงเจ้าจะให้ข้าดูสิ่งใดเล่า เห็นอีกฝ่ายไม่กล่าววาจา ซื่อเยี่ยนจึงถามออกมา นางพบว่าอีกไม่นานจะถึงเวลานัดหมาย ต่อให้ซื่อหงจะเล่นลิ้นอย่างไรก็คงทำได้ไม่นานนัก พี่ใหญ่ลองทายดูไหมเพคะ ว่าในลังคือสิ่งใด กระดูกสัตว์สำหรับทำนายอย่างนั้นหรือ ซื่อเยี่ยนตอบราวไม่ใส่ใจ แต่ด้วยนิสัยของน้องสี่ผู้นี้ ยังมีผู้ใดคาดเดาไม่ได้หรือ สาเหตุที่ซื่อหงตามหานาง ก็คงเพื่อต้องการอวดกระดูกสัตว์ที่ได้มาเท่านั้น ไม่ทราบว่าเป็นของหายากมากมายเพียงใด ทว่ากระดูกสัตว์แบบใดล้วนผ่านตาซื่อเยี่ยนมาหมดแล้ว มารดานางคือผู้ใด สกุลซ่งคือผู้ใดกันเล่า กับของที่ซื่อหงผู้นี้นำมา ยังจะมีอะไรแปลกตาอีกหรือ แต่กระดูกสัตว์อย่างนั้นหรือ ข้าลืมเตรียมกระดูกสัตว์ เด็กสาวกรีดร้องเมื่อนึกขึ้นได้ กระโจมของนางถูกทำลาย บ่าวรับใช้หายสาบสูญ ข้าวของในกระโจมเละไม่มีชิ้นดี ดังนั้นกระดูกสัตว์ที่เตรียมเอาไว้จึงไม่อาจใช้ออก หากไม่มีกระดูกสัตว์ การลังรอเพื่อพิธีพยากรณ์ก็ไร้ความหมาย นั่นหมายถึงนางในปีนี้จะไม่ได้รับคำทำนาย ไม่มีทาง ไม่มีทาง ปีนี้เทพพยากรณ์คือคนของพระชนนี ผู้คนต่างกล่าวว่าคำทำนายของพวกเขาแม่นยำนัก นางไม่ยินยอมพลาดโอกาสอันหายากนี้ คิดพลางมองหาในกระโจมว่ายังมีสิ่งใดหลงเหลือหรือไม่ ทว่าบ่าวสกุลซ่งเก็บของเสียเรียบร้อยจนชวนให้หงุดหงิดนัก ผู้อื่นจะทิ้งกระดูกสัตว์หรือกระดองเต่าให้นางสักหน่อยไม่ได้หรือ ที่หงเอ๋อมาหาพี่ใหญ่ก็เพราะเหตุนี้เจ้าค่ะ น้องสี่หมายความว่าอย่างไร แม้คำพูดของอีกฝ่ายจะชัดแจ้ง แต่ซื่อเยี่ยนใช่ไม่สงสัยได้หรือ ผู้อื่นนำกระดูกสัตว์มาให้ถือว่าแปลกเกินไปหรือไม่ ไม่นับว่านางไม่ได้สนิทสนมอันใดกับน้องสี่ มีผู้ใดหวังดีกับคู่แข่งได้โดยไม่มีจิตริษยาด้วยหรือ ดังนั้นแม้ซื่อหงจะกล่าวชัด แต่ซื่อเยี่ยนใช่วางใจ นางใช้ตนเองเป็นต้นแบบ จึงต้องระแวงทุกคนที่เข้ามาใกล้ เพราะหากเป็นของสิ่งนั้นย่อมเคลือบพิษไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมไว้ เพราะหากเป็นนาง ของสิ่งนั้นย่อมเคลือบพิษ ไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมไว้ ดังเช่นข้าวของที่เคยส่งให้กับซื่อเซียง ภายนอกแสดงออกว่าใส่ใจน้องห้ายิ่ง แต่กลับเป็นของซึ่งใช้งานไม่ได้ทั้งหมด ทว่าซื่อหงใช่คนคิดเยอะที่ใด นางเพียงหวังดีเท่านั้นจริงๆ เสด็จแม่สี่กล่าวว่าพี่ใหญ่น่าจะไม่มีกระดูกสัตว์สำหรับทำนายเพคะ หงเอ๋อเลยเลือกจากในกองที่เสด็จพ่อนำมาให้ เห็นว่ากระดูกชิ้นนี้เหมาะกับพี่ใหญ่ยิ่ง ไม่ทราบว่าพี่ใหญ่จะชมดูก่อนหรือไม่เพคะ ให้ข้าจริงหรือ จริงเพคะ หงเอ๋อเตรียมกระดองเต่าของตัวเองเอาไว้แล้วเพคะ ดังนั้นกระดูกนี้จึงนำมาเพื่อพี่ใหญ่ เมื่ออีกฝ่ายยังคงยืนยันดังนั้น ซื่อเยี่ยนจึงไม่ขัดอีก การมีน้องสี่ผู้นี้ใช่ว่าไม่ดี การอยู่ใต้การดูแลของพระชายาถูแล้วมีซื่อหงคอยเอาใจเช่นนี้ นับว่าทดแทนข้อเสียที่ต้องคอยเดินทางไปคารวะมารดาสี่ที่ตำหนักได้อยู่ องค์หญิงใหญ่ไม่ชอบทั้งมารดาสามและมารดาสี่ นางรู้สึกว่าผู้อื่นมีฐานะต่ำกว่า เหตุใดนางจึงจะต้องตื่นไปคารวะพวกนางทุกวัน ทว่ารับสั่งจักรพรรดิไม่อาจขัด เด็กสาวจึงได้แต่ทำตามเท่านั้น เป็นกระดูกอะไรเล่าเจ้าจึงกระตือรือร้นเพียงนี้ พี่ใหญ่ลองชมดูก่อนเถิดเพคะ ซื่อเยี่ยนไม่ได้ใส่ใจว่าอีกฝ่ายจะนำกระดูกของสัตว์ใดมาให้ แต่เมื่อถูกคะยั้นคะยอมากเข้า จึงเอื้อมมือไปเลื่อนเปิดฝากล่อง ส่วนโค้งของกระดูกพ้นออกมา ความสูงของกระดูกชิ้นนี้เกือบเต็มลัง น่าแปลกใจนัก ลักษณะเช่นนี้ไม่ใช่ว่ามีเพียงกะโหลกศีรษะหรอกหรือ กะโหลกศีรษะมีเพียงชิ้นเดียวต่อสัตว์หนึ่งตัว ของเช่นนี้ใครเขามาให้ผู้อื่นกันเล่า เป็นกะโหลกของสัตว์ใดกันเล่า ยิ่งหยิบออกมาซื่อเยี่ยนก็ยิ่งแปลกใจ นางไม่เคยเห็นกะโหลกศีรษะที่มีลักษณะเช่นนี้มาก่อน ช่องดวงตากลมโตนัก จมูกเป็นทรงเด่นชัด กระทั่งฟันก็ดูไม่ชัดเจน คล้ายเป็นสัตว์ที่กินทั้งเนื้อและหญ้า บ่าวที่นำมากล่าวว่าน่าจะเป็นของลิงเพคะ เป็นลิงยักษ์ที่ไม่ได้พบกันบ่อยนัก ลิงที่ว่านี่ไม่ใช่พบน้อยในแคว้นเซี่ยหรือ เพคะ เห็นว่าเป็นของที่กองคาราวานนำมาจากทางใต้ น่าจะเป็นป่าแถบภูเขาลึกที่มีลิงสักแห่ง เป็นอย่างไรเพคะพี่ใหญ่ ชอบหรือไม่ อืม ชอบมากเลย ขอบใจน้องสี่มาก วันนี้หากไม่ได้น้องสี่พี่คงขายหน้าแย่แล้ว แม้น้ำเสียงที่ซื่อเยี่ยนใช้จะดูราบเรียบ สง่างาม ทว่าในใจของนางกลับยินดียิ่ง ผู้ที่สามารถครอบครองกะโหลกศีรษะของสัตว์ได้มีน้อยนัก ตลอดชีวิตนางได้รับคำพยากรณ์ที่มีค่าที่สุดบนกระดองเต่าเพียงเท่านั้น กะโหลกส่วนใหญ่มักถูกเก็บไว้ให้เสด็จพ่อและเสด็จแม่ แม้จะเคยเห็นอยู่บ่อยครั้ง แต่นางไม่เคยใช้ ทว่ายามนี้ผู้อื่นกลับนำมาให้ถึงที่ แล้วนางจะไม่ยินดีได้อย่างไร คำพยากรณ์ที่ต้องการยิ่งมาก ก็ต้องใช้กระดูกที่คู่ควร เริ่มต้นจากกะโหลกที่หายาก รองลงมาเป็นกระดองเต่า จากนั้นจึงเป็นกระดูกส่วนต่างๆของสัตว์หลากชนิด แล้วแต่ผู้คนสรรหา กะโหลกสัตว์ไม่ใช่สัตว์ใดก็ล้วนใช้ได้ แต่ต้องมีพื้นผิวเรียบมากพอให้เทพสามารถจารคำทำนายลงไป เคราะห์ดีที่กะโหลกชิ้นนี้ด้านบนค่อนข้างเรียบ แม้จะโค้งมนเล็กน้อย ทว่าเหมาะสมยิ่ง ผู้อื่นจะต้องริษยานางยิ่งแล้ว ที่ได้รับกระดูกสัตว์ทำนายที่ดีเพียงนี้ นับว่าสวรรค์มีตาที่ส่งซื่อหงมาช่วยเหลือนางได้อย่างประจวบเหมาะเช่นนี้ เช่นนั้นเราไปกันเถิดเพคะพี่ใหญ่ น่าจะใกล้เวลาแล้ว อืม ไปสิ หากชื่นชอบนิยายเสียงเรื่องนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง FengSha Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ